วันนี้ก็เริ่ม เริ่มใช้ ชุดเนี้ย ชุดเนี้ย ต่อจาก แบตเตอรี่ที่เคยทำเป็นยี่สิบสี่โวลต์ก็กลับมาเป็นสิบสองโวลต์เหมือนเก่า เพราะว่าสั่ง สั่งอินเวอร์เตอร์มามัน สิบสองโวลต์ไม่ใช่ยี่สิบสี่โวลต์ ลิเธียมไอออนเนี่ย หาชุดเนี่ย ผสมกันเข้าไป แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวรอไดโอดบิดก็ไดโอดห้าขามาก็จะใช้ switching ยี่สิบสี่โวลต์ตัวเนี้ย ช่วยอีกแรงหนึ่งจะไปใช้ถ่ายดูทีวีพัดลมที่ที่ ที่บ้านหลังโน้น บ้านหลังโน้น ท่านี้ก็ เอามาพัดสี่แผง ข้างบนก็มีเอามาพัด ก็มีเอามาพัด แปดสิบห้าวัตต์สองแผงแล้วก็ โพลี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์แผงหนึ่งแล้วก็แผงมือสอง สองร้อยสี่สิบวัตต์แผงหนึ่งแล้วก็แผง เล็กๆสี่ห้าแผง เอามารวมกันเป็น เอามาอนุกรมกันเป็นสิบสองโวลต์ ชาร์จแบตอีกชุดหนึ่ง ก็เดินสายเนี่ยเดินสายจากแถวบ้านหลังนี้ไปโน่น ไปโน่น ตอนเนี้ยเข้ากับ ยู พี เอส ยู พี เอส นี่ก็จะมีกล้องวงจรปิด หนึ่งตัวแล้วก็ Wi-Fi โทรทัศน์ ก็ว่าจะลองใช้กับถ้ามันพอก็จะใช้กับตู้เย็นตู้นี้ แล้วก็เอาวงจรปิดตัวหน้าอีกแล้วก็พัดลมอีกสองตัว มันจะได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้อง แบตเตอรี่จะพอไหม เดี๋ยวให้ครบวงจรแล้วถึงครบว่าถึงจะ ดำเนินการ <coughs> ต่อไป มาเปิดโทรทัศน์ดู โทรทัศน์ก็โหลดช้ามาก ใช้ได้ เดี๋ยวลองไปดูซิว่าตอนนี้มันใช้ กินไฟไปกี่วัตต์ กินไปไฟไปเจ็ดสิบสามวัตต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็มีระบบ เอ ที เอส คอย คอยสลับไฟ เมื่อเมื่อเรา แบตเตอรี่หมด เบื้องต้น <coughs> รอรอดูซิว่ามันจะใช้ได้สักกี่ชั่วโมงแบตแค่นี้